ก็อยากจะแวะไปดูหน้ากันสักหน่อย ถ้ามีโอกาสที่ดีจะได้เจอหน้าลูกเป็นคนแรก ก็ได้ แล้วหมวดลูกหมี ผมนี่เมียก็ไม่ท้อง แต่ว่าไอ้ทองดู เออ เมียผมท้อง พระพุทธเจ้าค่ะ เมียนายทองท้อง อันแหละครับ ไม่รู้ท้องกับใคร ไอ้ทองมานี่จะ 2 ปีแล้วเมียมันท้อง ไอ้หมีอย่าแหลงพันนั้น ไอ้หมีอย่าแหลงพันนั้น เมียกูท้องกับใครไอ้หมี อ๋อ ไม่รู้ บางทีท้องกับคนข้างบ้านก็ช่วยเอา <laughs> มาแน่ไม่ท้อง ก็ได้ ก็แล้วแต่ขุนศึก แต่ก็ขอให้เร่งรีบเดินทางปฏิบัติภารกิจนี้ด้วย ได้พระพุทธเจ้าค่ะ เชิญหม่อมแม่พักผ่อนตามพระราชอัธยาศัยเถอะพระเจ้าค่ะ ไม่ต้องกังวลหรือเป็นห่วงเรื่องนี้ให้มากนัก เกล้ากระหม่อมพร้อมทั้งหมวดลูกหมีและหมู่ยอดทองจะเดินทางติดตามสืบหาพระโอรสและพระธิดาอย่างสุดฝีมือ และก็จะรายงานมาให้หม่อมแม่ทราบอยู่เป็นระยะระยะ ได้ ดีมาก ฝากขุนศึกใจสิงห์ หมวดลูกหมี หมวดลูกทองด้วยนะคะ พระพุทธเจ้าค่ะ เชิญตามสบาย ฉันขออนุญาตพักผ่อนก่อนแล้ว นั่นก็หมายความว่าการเดินทางของเรา พี่ยอดทอง พี่ลูกหมีครับ การเดินทางครั้งนี้เป็นภารกิจลับในการเดินทาง ก็ถือว่าเราต้องทำหน้าที่ปฏิบัติให้สมเกียรติให้เต็มที่ที่สุด อันเลยครับ เราต้องปฏิบัติให้สมเกียรติให้เต็มอลวาทีที่สุด เพราะฉะนั้นคนหญิงผ่านนายยอดทองตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าใครจะขอเปิดแลนมหมด ไม่ได้พี่ทอง เราต้องหาวิธีการละมุนละม่อมในการดู อยู่ๆ จะไปเปิด ไปถกก็ดูไปมันอย่างนั้นไม่ได้ เอาใจครับ ผัวก็หญิงเอาในจอง แง่งๆ กันไปลอกเสื้อในก็แลดมมามีควายไม้กำได้สักนัดไม่ 11 ก็สามารถเจ็ดกว่า โอ้ไม่ เราต้องสืบไปชัดเจนเลย หมีเข้าใจไหม เราต้องให้แตกฉาน เราต้องให้ชัดเจน การเดินทางครั้งนี้เราก็ต้องให้มันที่สุดนั้น แล้วถึงเราจะเดินทางวันนี้หรือพันพรือ ผมกะว่าจะพักผ่อนกันสักหนึ่งคืนก่อน แล้วก็รุ่งอรุณเช้าตรู่นี่เราจะเดินทางกลับตำบลทุ่งโพธิ์ราย โอ้ได้ ถ้าพันนั้นเกล้ากระหม่อมนายลูกหมี แล้วก็นายยอดทอง จะเตรียมข้าวปลาอาหารในการเดินทาง เพราะการเดินทางครั้งนี้ไม่มีกำหนดครับ ไม่รู้ว่าจะกลับวันไหนเมื่อไหร่ ใช่แล้วครับ อันแหละ เราก็ต้องไป ก็ก่อนจะไปก็หมายความว่าไปเบิกกระสุนที่พี่จ่ามังก่อน อันแหละ ถึงก็ไปขอข้าวสารจากงานนะ จากพี่วีสักนิด เพื่อแกเตรียมไว้ให้ เพื่อมันเหลือ มาเหลือไหมทอง เออ คนอื่นคนไกลไม่รู้ แต่ว่าแกงวัวกินดีเลยทอง แกงวัวกินดีไอ้หมี มึงได้กินกี่อันนะ ไม่ได้แต่น้ำแกงเดี๋ยวก็กลัวไอ้ทอง เออ ไม่ <laughs> แล้วถึงแกงอันไม่รู้แกงไรแล้วก็ใส่ไข่ไอ้ทอง เออ กูนึกว่าน้ำซุป เพื่อจานเอานัดเนียน กันเร็ว ไม่รู้แกงอะไร ฟังไปก็ไม่รู้เคยปลาไว้ไว้ก็ไม่รู้ เอาวันนึง เออ จัดร้อยมึงไงทอง มากันนี่พี่น้องพรรคพวกทั้งเพ นั่นเลยครับ ขนาดก่อนเราเดินทางเราไม่รู้ทำไรมีนะ ทำอะไรมันหนุกกันหัวกันมั่งอ่ะ ไม่มี ไอ้นกไอ้หัวกูเปล่าไอ้ทอง มึงไอ้ทองอ่ะ กูเรื่องอื่นเรื่องไกลไม่รู้ แต่ถ้าร้องเพลงได้ มึงเนี่ยทองร้องเพลงได้ ถ้าร้องเพลงแล้วต้องถนัด โดยเฉพาะอะไรว่าเพลงลูกอะไรว่าทุ่งนี่กูร้องได้หมดเลย เพลงลูกทุ่ง สมมุติว่าถ้าว่าเขาอยากฟังโบพี่น้องนู้ อยู่ข้างหน้านู้ ถ้าว่านายกเหลี่ยมบัดเนี่ย แกอยากฟังสายัณห์ สายัณห์เพลงอันดังแต่เพื่อนไอ้หมี เพลงไรทอง ไก่จ๋า ร้องพรือไอ้ทอง ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จ๋า หลบหน้าไปไหน ไอ้ทองร้องดีนู่นเด็กแม่ อ๋อ อย่าโยใส่เดือยอะไรมี่ อ๋อ ไม่จริงไอ้ทองมึง <laughs> กูเพิ่งโยแล้วว่ามึงร้องเพลงดีนะ อ๋อ อันไก่จ๋า ไก่จ๋า ไก่จ๋า แต่มึงไม่ใช่ไก่โจยอันนั้น อ๋อ เนอะ ไอ้ทองร้องดี นู่นถ้าสมมุติว่าพี่เหลี่ยมบัดนี้ พี่จ่าเหลี่ยม แกอยากอีฟังเพลงของยอดรัก ยอดรักเพลงนั้นสุดยอดไอ้หมี กูชอบแต่เพื่อน เพลงอะไรอะ แฟนของใครได้ที่ว่ามอเตอร์ไซค์ทำหล่น อ๋อ อันนี้ ไหนร้องพรือไอ้ทอง แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ป่านฉะนี้ไม่มีใครมาตามหาเธอเลยสักคน แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทิ้งขว้าง ข้ามวันห้ามทวงเอาคืน ป่านฉะนี้ไม่มีโจทยื่น ข้ามคืนแล้วพี่จะเตะตะเบ โอ้ยช้างงาม ถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แฟนของใครละไม่ปรารถนา จะรีบมาเอามาเชยชม แฟนของใครมอเตอร์ไซค์พลัดรถ หัวแม่ตีนของเธอไปติดในโซ่รถ แม่มา ไอ้ไรไอ้หมี มากูรักหัวรักท้ายแล้วมันไปไหนอยู่ตรงนั้นไงจ๊อบ <laughs> กูกับมังร้องไม่โชคกับกูหึมมาแล้ว ฮะ โอ้ หรอย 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 มีบ้าน บ้าน บ้านเลย โอ้ ไอ้ทองร้องดีจริงไง กันเพลงลูกทุ่งนี่นะ โอ้ ได้หมด กูถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งได้หมด ถ้าสมมุติว่าเขาอยากฟังศรเพชรไอ้ทอง ฮะ ศรเพชรเพลงอันหรอยแต่เพื่อน อะไรก็ที่ว่าเนี่ย ทุ่มแทนบุญตา แต่เสียงเหลี่ยมหมดนัด อ๋อ ไม่ กูถือว่าสนุกสนาน อย่าดังแรงไอ้ทอง พ่อท่านนี่หลับนี่นอน เราไว้ที่นอนระดับน้ำมันทราย อย่าให้แม่นแรงอะ พ่อท่านนี่แข็ง อ๋อ ไม่ กูดังไอ้นัดๆ ก็ดิ แหม โบที่หน้าโรงหนังเลยคืนว่ากู อ้า นั่นแหละ เฉย ก็ตกใจ แม่ปามขี้แตกนี่แหละ เพื่อแกนั่งโยนหมากลืม ก๊อก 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 แกโยนหมากกูแหน่งๆ อ้า ตกใจกันทิ่มตามโยนหัวหน้าแข่งเองขี้ผงมานั่งนู่นไหนพี่ อ๋อ แม่ เจอจำกับคนแก่ๆ อ๋อ จริงอะไรกูร้อยมันต้องเกลียด อันถ้าว่ามนต์สิทธิ์คำสร้อยได้เลยทอง มนต์สิทธิ์คำสร้อยสั่งนางกันได้ไหมครับพี่ทอง เพลงนั้นเพลงลูกเขยครับ เพลงไรก็เพลงลูกเขย พันพรือไอ้ทองเพลงลูกเขย เพลงลูกเขยถือว่าเป็นเพลงที่ว่าไปบายร้องง่ายโย ร้องพรือไอ้ทอง ไอ้มนต์สิทธิ์คำสร้อยเพลงสั่งนางนั้น ลายนิยายใครมาจูบ เมื่อนิยาย โอ้ อันนี้ แล้วก็ร้องลูกคอ 18 ชั้น มนต์สิทธิ์คำสร้อย อ๋อ ผ่าน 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 ถ้าสมมติว่ากูอยากฟังชายเมืองสิงห์ไอ้ทอง <laughs> ชายเมืองสิงห์เพลงนั้นสุดยอดไอ้มี่ เพลงไรทองชายเมืองสิงห์ เพลงเมียพี่มีชู้ แต่ว่าการที่จะทำเพลงพี่มีชู้ได้ ชายเมืองสิงห์ได้ ชายเมืองสิงห์เป็นนักร้องคนเดียวได้ศิลปินแห่งชาติกัน แล้วถึงก็หมายความว่าร้องเสียงขึ้นนาสิกคือขึ้นจมูก อะไร พอขึ้นจมูกแล้วถึงร้องโหนข้ามคลอง ใครทำไม่ได้นอกจากชายเมืองอาละวาดสิงห์ อันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าให้เหมือนชายเมืองสิงห์ มึงต้องบีบมูกให้กู อ๋อ ได้ ได้ อย่างนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เอา <coughs> เมียพี่มีชู้ ไอ้บี้ ใช่ ไอ้ทอง แล้วมึงอย่าแควกเข้าไปในปากเลย ก็ไอ้บีบมูกแล้วกูร้องไปได้เหรอ อ๋อ ขอโทษ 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 ไม่ เอา กูบีบแจมูกก็ได้ เอา เมียพี่มี ใช่แล้วทอง แล้วมึงแควกคำตายเป็นดวงตายกูตายอยู่ตี ตายอยู่ตี ทำเองว่ากู เสียงขึ้นนาสิกแล้ว ขึ้นนาสิกแล้ว เสียงเนี้ย เอาไอ้ทองเอา เมียพี่มีชู้ อ๋อ เหมือนอยู่ เหมือนอยู่ เธอบ้ารู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแพร่งพราย ผู้หญิงผู้หยังที่จังไร ชอบเปลี่ยนสไตล์ ไว้ควายสิ้นดี เมียพี่มีชู้ ไอ้ทอง 10 ล้อผ่านหน้าบนดุน จะมารู้กันกระเลย ที่เธอไม่เธอก็คงช้ำทรวง อกเอ๋ยผมไม่ใช่ประท้วง แม่ยอดจะรวงแม่ไก่งวงตัวงอ ศีลซ้ำศักดิ์ศรีดูแช่เชือน ชอบเรียนแบบเหมือนดาราฝรั่ง อีทำไม่รู้ดูตาถั่ว แต่ใจให้ครัวหัวใจจังแข็ง อยู่โบงเป็นหนักดวง อ๋อ เหมือนแม่หมาลูกอ่อนเลยวะ โอ้ย แล้วกัน โอ้ แล้วกัน โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ ละนอ เฮ้ย เฮ้ย ม่วนแท้อีนางเนาะ โอ้ย ม่วนหลายๆ หน่อย แม่หมอลำมาเตียนหมดแล้ว หอมดอกพะแยยามฟ้าแลงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา มองยามฟ้าร้องหวนหวน เขียดนาเขียดกาคำ พาเต้นรำพากันม่วนนะ เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน ม่วนเอ้ย หยุดตามี หยุด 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 ไม่ใช่แล้วไอ้จ้อง กูเนี่ยไม่ดังแล้วกัน ไม่ปลาใบชักชูพืชนี่ก่อน เหยียดแม่มันกลุ่มตายอยู่ที อยู่ที่กูร้องเพลงนี้ไปออกหมอลำหมอไม้เดี๋ยวกูสนุกมั่งแน่จ้อง <laughs> ร้อยจริงไอ้จ้องร้องดี พอกูร้องหมอลำมั่งไม่จบ แน่ๆ กันมึงร้องแล้ว แน่ร้องให้มันดีๆ จังๆ สักเพลงที่พ่อแม่พี่น้องก็พอได้ฟังมั่ง ฟังหนังไปมั่ง ฟังกลอนไปมั่ง ฟังมุกล็อกไปมั่ง อันนี้ พอได้สนุกสนานกัน อันนี้ นูตาพันเรื่องบ่า รองนายกประพันธ์ แกก็บอกมาเลยว่าขอเพลงสักหนึ่งเพลงอยากฟัง เพลงอะไรที่แกขอมา เขียนจดหมายมาเลยเรื่องว่าอยากฟังเพลงของยิ่งยง เมียคือดวงใจ อ๋อ อันนั้นดวงใจที่ไม่ใช่เมีย อันนี้ อ๋อ ได้ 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 จัดไป มอบให้กับ อบต. กันมา หมอเปล่าไม้หนึ่งกันแหละ หนึ่งผลงานเพลงครับ ฟังให้เพราะๆ เอา ฟังให้จริงๆ จะมาครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับผม ใครปรบมือขอให้ถูกเบอร์รางวัลที่ 1 ครับหัวหน้าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ เห็นพอมึงว่าให้ถูกเบอร์ เสียงตบตามหลังมาลุยเม็ด คนที่ตบตามหลังอันนั้นถูกโทษ ไอ้คนที่ไม่ตบเลยก็ให้ผีลูกอ่อนขวางทางเวลากลับเรือน อ้อ ไม่ <laughs> หรอยจริง เอาอย่างนี้นะครับ พี่ทองพี่หมีครับ อย่าเสียเวลา พรือหลาวครับน้อง เราพักผ่อนกันเสียเต็มที่ เดี๋ยวผมให้เวลาก่อนที่จะมืดจะค่ำ ในช่วงบ่ายๆ เนี่ยนะ ให้พี่หมวดลูกหมีและหมู่ยอดทองทั้งสองคนเนี่ยครับ เดินทางบริเวณเนี้ย เก็บสัมภาระข้าวปลาอาหารในการเดินทางของเราให้เพียบพร้อม ให้พึงระลึกไว้เสมอว่าการเดินทางของเราครั้งนี้ไม่มีกำหนดกลับ ไม่รู้จะเจอพระโอรสและพระธิดาในตอนไหน เวลาใดเป็นอย่างไรเราไม่ทราบ อย่างนั้นเตรียมความพร้อมไว้ดีที่สุด แล้วรุ่งอรุณเช้าตรู่ขึ้นมา เราก็จะได้เดินทางกันแต่เช้า ได้ครับ เพราะฉะนั้นน้องไปพักผ่อนก่อน พอเดี๋ยวผมหมวดยอดทองหมู่ลูกหมีทั้งสองคน หมายความว่าเราเตรียมข้าวปลาเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เราจะเข้าไปที่น้องและพักผ่อน เดินทางกันต่อหัวเช้าครับ ฝากพี่ทองพี่ลูกหมีด้วย ขอบคุณมาก ครับผม ครับผม พักผ่อนน้องพักผ่อนครับผม เราไอ้หมีไปจัดการข้าวปลาอาหารสัมภาระ อย่าให้ช้าอยู่ ไป ทองไป มาทางนี้ไป ให้หมดของในกรงในครัว แกงวัวแกงไรที่เหลือก็หมายความว่ารัก โอ้ และพระนางเจ้าสั่งเสร็จ อย่าเสด็จกลับ โอ้ พระนางเจ้าสั่งเสร็จ บัดนี้เสด็จกลับเข้าประทับในปราง พระนางทรงกันแสง สามทหารมาพำนักบัดนี้ แพ็คเอาแรง รีบจัดแจงข้าวของ พี่น้องเออตามต้องการ หากพรุ่งนี้ออกเดินทาง หมีเออผจญภัย และพรุ่งนี้จะออกเดินหมีทองผจญภัยเมื่อรื่นไปเมืองพม่า หากถือว่าเราเป็นผู้กล้า เมื่อสามทหารมาพักพำนักร่างกายสบายบ้าน จะขอตั้งนิทาน แล้วแบงค์จะขอยกถึงบ้านท่านขุนพล